อยากได้รถป้ายแดงแต่ขี้เกียจรอมาคันนี้เลยตัวนี้ Isuzu D-Max Space Cab 1.9 SLX ตัวท็อปสุดแล้ว X Series แท้ๆ ปี 21 ไม่ถึงหมื่นน้อยมากๆ กับคันนี้นะครับ งวดแรก 8,700 งวดต่อไป 13,000 มีดียังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูทคาร์วันนี้ภูมิใจนำเสนอน้องใหม่เพิ่งมาสดๆร้อนๆ เอามาไม่ทำอะไรเลยรถคันนี้เดิมทุกจุดจริงๆ ไม่ 4,200 เท่านั้น น้องป้ายแดงรถปี 21 นะครับ ราคาค่าตัว 689,000 กับ X Series 1.9 SLX D-Max คันนี้ ปีแรกผ่อน 8,700 ปีต่อไป 13,000 บาท โดยประมาณคันนี้บอกเลยต้องใช้กำลังเงินหน่อยนะครับ แต่แลกกับความคุ้มค่าคือสภาพน้องป้ายแดงใหม่ๆ สดๆ รถคันนี้สวยกริบๆ ไม่ต้องไปรอรถ 5-6 เดือนไม่ต้อง คันนี้แต่งแม็กมาแล้ว 2-3 หมื่นจัดการให้ลูกค้าไม่ต้องบวกเพิ่มโหลดมาแล้วเรียบร้อย คันนี้มีดียังไงมาดูกันครับ ด้านหน้าต้องบอกเลย เดิมโรงงานชุดแต่งโรงงานเท่ๆแบบนี้ไฟเป็น daylight นะครับ เป็น LED แล้วตัดหมอกมีมาให้นะครับกรอบป้ายทะเบียนแต่งไทเทเนียมมาให้ แล้วก็นี่เลย Isuzu ตัวนี้สีแดงคาดสติกเกอร์ยาวจนถึงท้ายรถเลยนะครับ สีขาวนี่ออก clean แม็กลงเวลมาให้ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ 2-3 หมื่นลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายเราจ่ายให้ นี่กระจกตัด two-tone มาเป็นดำเป็นขาวมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว X นะครับ เท่มากนะฮะ แล้วก็ที่เปิดประตูนะครับครอบโครเมียมมาให้เนาะคิ้วค่อนข้างครบเลยใหม่มากโอ้โหแล้วแคบกว้างด้วยนะรุ่น นี่เลยฝาถังน้ำมันนะครับ D-Max แบบนี้นะครับซุ้มล้อมาแบบนี้เลย ไฟท้ายสวยๆนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่แดงทับทิมโรงงานแล้วเป็นไฟแต่งมาครับแต่งโรงงานมานะ ตัวนี้เป็น สีแดงนะครับผมแล้วก็ครอบโครเมียมมาครับตัด เทามาสวยมากแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยลาดยาวมาแล้วชุดท้ายเห็นไหม โคตรเท่เลยครับ ลูกค้าเท่มากๆเลยคันนี้นะครับ ชุดท้ายเป็น Kevlar ตัดสีแดงมาคันนี้ 10 เต็ม 10 เลยไม่หักแม็กไลเนอร์ ใหม่มากๆรถใหม่ 4,000 นะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับโอ้โหแน่นจัด โอ้โหแน่นจัดนะครับลูกค้า โอ้โหแน่นจัดเลย สภาพแบบดีมากๆไปดูด้านในกันภายนอกแบบนี้เลย 10 เต็ม 10 นะโอเครถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ทำความสะอาดอะไรมากนะครับผมแต่จะ clean ให้หัวเกียร์แต่งมานะครับจอโรงงานสัมผัส touch screen มา multifunction มีแอร์แบ็กจัดมาเลย 2 ลูกเลยครับผมโอ้โหเท่มากนะฮะที่เก็บของในกดเกิดเนี่ย รู้สึกมันดีนะ feeling การ touch มันดีมากนะครับ ไฟห้องโดยสารเป็นไง ใช้ได้ทุกดวงนะครับ แล้วก็นี่เลยกระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับ ถึง 2 บานเนาะเบาะ X Series แท้ๆนะครับ cab open แล้ว ตัวนี้ระบบภายในฟังก์ชัน จัดเต็มมากๆ 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยนะครับ สวยมากๆโหเขาเล่นเฉดสีแดงดำได้สวยมากอะมันไม่ได้แดงทั้งแถบนะ เออ ตรงแบบ ตรงเนี้ยค่อนข้างดีนะแดชบอร์ดทำมาดีมากๆนะฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า โอ้ ระบบจัดเต็มเสียบ USB สาย USB อะไรได้หมดเลย ตรงนี้ 10 เต็ม 10 เลยลูกค้า คือไม่พูดเยอะนะครับ ทุกอย่างใหม่มาก ๆ เลยคันนี้ ปีแรก 8,700 ถูกจริง ๆ ครับ อ่ะขึ้นให้ดูจริง ๆ นะ กับการนั่ง โอเคนะครับ ขาเหลืออยู่นะครับ การเปิดปิดง่ายนะตัวนี้ มีตัวจับตัวเปิดกดออกนะครับ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ หัวเหลือๆขาพอได้นะ ที่เก็บสัมภาระมีนะครับ แล้วก็โอ้โหเครื่องเสียง โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ น่าจะแบบ คันนี้ขวัญใจแบบวัยรุ่นวัยซิ่งเลยพี่ใครมีกำลังเงินคันนี้มาเหอะไมล์4,200สภาพเนี่ย 95%ใหม่ๆกริบๆ ไม่ต้องไปรอป้ายแดงคันนี้ดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ออกได้หลากหลายอาชีพมากนะครับ แล้วก็ฟรีตรงนี้เลย ค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัยนะครับ แล้วก็ถ้าฟรีดาวน์ได้จะฟรีดาวน์ให้เนาะส่งรถถึงบ้านทำสัญญาฟรีถึงที่นะครับ ลองดูคันนี้ปีแรก 8,700 คุ้มมากๆ กับสภาพที่แบบใหม่กริบๆ แล้วเขาแบบจัดเต็มมากนะอีซูคันนี้ <laughs> ผมยังแบบเห็นแล้วแบบโอ้มันสวยมาก ชอบจริงๆนะ ใครสนใจโทรเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงกล้าใช้น่าใช้ยังไงนะครับผม ตอนแรกก็สะดุ้งอยู่แบบเฮ้ยทำไมแบบงวดปีท้ายมันค่อนข้างแบบเฉียดๆเหมือนกันนะครับ13,000แต่พอมาเห็นสภาพรถ สภาพไมล์คุณภาพของรถคุณภาพรถ ผมกล้าพูดเลยคันนี้ไม่ต่างจากป้ายแดงมากนักนะครับ ห่างกันไม่มากเลยนะครับ รถวิ่งไปไม่ถึง 5,000 โล 4,200 โลใช่ไหมโทนี่ สุดยอดมากคันนี้ใครสนใจเป็นสาย X Series ไม่ต้องไปรอนะ 6-7 เดือนไม่ต้องไปรอคันนี้ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ฟรีพวกตรงนี้เปี้ยงมาให้นะครับ ฟรีพวกค่านี้มาเลย แล้วก็สนใจโทรเบอร์เฮียปังนะครับ 0836529444 อีกทีหนึ่ง 0836529444 เบอร์เฮียปังโทรได้เลย หรือว่าพิมพ์สนใจในคอมเมนต์ก็ได้ สนใจแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของพี่ไว้ เช่น ผมชื่อกายนะ ผมกายสนใจครับ 0874464646 เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พนักงานโทรหาสำหรับวันนี้ผมปลื้มต้องบอกตรงว่าคันนี้ใหม่มากๆ ภูมิใจนำเสนอมากๆ 8,700 บาทปีแรกคุ้มสุดๆสำหรับวันนี้ผมปลื้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ